إلهي لست للفردوس آلا ولا أقوى على نار الجحيم.
เราย้ายประเด็นนะครับไปเป็นเรื่องของผู้ชายบ้างอาจารย์เราฟังคำถามเกี่ยวกับผู้หญิงเยอะแล้ว
ครับ
ผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยครับอาจารย์ครับพี่น้องถามว่ายืนปัสสาวะได้ไหมครับ
ครับ ยืนปัสสาวะ คือถ้าเราไปดูหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยโดยปกติเลยท่านนบีเนี่ยจะให้นั่งปัสสาวะ
ครับ ครับผมครับ
เพราะว่ามันเป็นมารยาทและอิสลามเนี่ยป้องกันนะที่จะไม่ให้มันเรี่ยราด
ครับ
ให้มันกระจายไป
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีหะดีษในซอฮีฮ์บุคอรีด้วยในซอฮีฮ์มุสลิมด้วย
ครับผม ครับ
ที่บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านยืนปัสสาวะ
ครับผม
แล้วท่านนบียืนปัสสาวะ
ครับ
ก็คือ
ครับผม
ในสถานที่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ยืนปัสสาวะตามที่มีรายงานเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับผม
มันเป็นสถานที่ที่เขาเอาขยะ ไปทิ้ง
อืม
ที่ที่มันสกปรก
ครับ
คือท่านนั่งแล้วเนี่ย มันอันตรายเนี่ยมันเป็นเชื้อโรคเชื้ออะไรต่ออะไร
อันตรายครับ ครับ
หรือ ซอฮาบะห์ไปกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยซอฮาบะห์ก็ยืนหันหลังเป็นกำแพงให้
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ อืม
กันให้ท่านนบีแล้วนบีก็ยืนปัสสาวะ
ครับ อืม ครับ
ก็คือตอนนี้เราต้องพิจารณานะถ้าในสถานที่ที่มันเป็นที่สะอาดนะมารยาทคือให้นั่ง
ครับ ให้นั่งครับ
ถ้ามันเป็นที่สกปรกคืออ๋อหรอบางที่เนี่ยมันนั่งไม่ลงอะนะ
อืมใช่ครับ
หรือมันเป็นที่ที่มันมีอะไรต่ออะไรเนี่ยอาจจะงี้อนุญาตให้ยืนปัสสาวะได้เพราะงั้นมันก็ต้องดูแต่ละเหตุแต่โดยพื้นฐานเดิมเลยคือให้นั่งปัสสาวะ
ครับ ครับผม ถือว่าบาปไหมครับถ้าเราจะยืน อย่างเดียวเลยอย่างนี้
มารยาท
ครับ
คือถ้าจะยืนเนี่ยไม่บาป
ครับ
แต่ว่ามารยาทสอนให้นั่ง
อืมครับผม
แล้วมันก็จะไม่กระจัดกระจายไม่กระเด็นกระเซ็นไป
ครับ ครับ เพราะว่าที่ถามเช่นนี้เพราะว่ามีสถานที่ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของห้างสรรพสินค้าหรือว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยของพี่น้องบางท่านนะครับจะมี
เลอะเทอะ
โถปัสสาวะเป็นแบบยืนนะครับก็ให้ทราบโดยทั่วกันว่าไม่มีปัญหาในส่วนนี้ครับไม่ถือว่าบาปนะครับแต่มารยาทแล้วก็สมควรที่จะนั่งปัสสาวะให้เรียบร้อยนะครับ
ได้ ได้
غرباء غرباء غرباء.